น้ำฟรีครับวันนี้น้ำฟรีใช้น้ำฝน ซักผ้าครับ จากแบตเตอรี่ลิเธียมครับนี่ครับพระเอกของเรา ปั๊มน้ำครับ ปั๊มน้ำราคาประหยัด ตัวเล็กนิดเดียว ปั๊มน้ำได้แรงมากครับใช้น้ำในการซักผ้าครับน้ำฝน น้ำฟรีครับ ธรรมชาติก็ให้ ไฟฟรีมาด้วยนะฮะ
ซักผมมันสิก่อน
เดี๋ยวเราไปดูตรงน้ำไหลเข้า
เพราะว่าสิซักอยู่ก่อน
ถังซักผ้ากันนะครับ นี่ครับน้ำ จากปั๊ม ตัวเล็กของเราครับน้ำก็แรงเหมือนกันนะครับ ในถังซักผ้าครับ น้ำฟรี จากน้ำฝน ไฟจากแสงแดดครับนี่ครับ ทีนี้มาดูไฟที่เราเอาไปใช้ในเครื่องซักผ้านะครับนี่ครับไฟจากตัวนี้ครับ ไฟจะมาจากแผงโซล่าเซลล์ครับ ก็จะผ่าน charger ตัวนี้ลงแบต แบตเตอรี่พอเอาจากแบตเตอรี่แล้วเรามาต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ครับแปลงไฟเป็นไฟบ้านครับ นี่ครับผมต่อมานี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ แล้วก็จะมาเข้า ปลั๊กไฟบ้านครับทีนี้ปลั๊กไฟบ้านผมจะเอา คัตเอาท์ลงฮะ แล้วก็จะใช้ไฟจาก โซลาร์เซลล์เลยนะครับ ไปดูกันครับว่าเครื่องซักผ้าเรา จะทำงานกันได้ไหมครับผม นี่ครับ ไฟฟรีครับ จากแสงแดดโซลาร์เซลล์ครับ
ไปแล้วมันก็บ่ตายผู้เดียว
ยุคนี้เรา พอประหยัดได้ก็ประหยัดครับ มีแผงจากแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ แผงเดียวนะครับ ใช้ไฟได้ทั้งบ้านครับแต่จะใช้ทีละอย่างครับเครื่องซักผ้าตอนเราซักผ้าก็ใช้แค่ ซักผ้าครับผม แล้วก็ใช้ไฟแสงสว่างตอนกลางคืนก็ถึงเช้าครับระบบบนบ้านครับ ซักผ้าได้เลยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ